อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พบกับผมแมคโครโชคศิริทรัพย์ ฝนตกอีกแล้วครับ ทรงเบิ่งทรงแล้วเบิดมื้อซื่อๆแล้วครับมื้อนี้ พอดีฝนตกรถเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวข้าวครับ ผมก็ไปเลยไปเอามา รถเกี่ยวเขาจอดครับมื้อนี้ ฝนตก เลยไปเอาเทรลเลอร์มาย้ายแมคโครครับย้ายแมคโครไปโรงงาน งานขุดสระหนึ่งหมื่นบาท อย่าว่าแต่หมื่นหนึ่งเลยครับแต่ว่าแสนหนึ่งก็ไปบ่ได้แล้วครับ ตอนนี้ ฝนตกครับ ไปก็เฮ็ดบ่ได้ครับ ต้องรอให้ฝนเซาก่อนครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเซารึบ่เซาครับบรรยากาศแบบนี้ ทำงานเวลานี้ทำใจครับช่วงนี้ เริ่มเซาแล้วครับ น่าจิออกไปได้ เจอกันหน้างานครับ ครับ มาฮอดหน้างานแล้วครับ หลังจากฝนหยุดตก ฟ้าเปิด บรรยากาศโดยรอบ บ่แม่นสระดอกครับ เป็นร่องน้ำ ร่องน้ำขนาดใหญ่ พื้นที่บ่เอื้ออำนวยครับ มันก็ขุดได้ส่ำนี้ล่ะครับ รถก็ยืนบ่ได้ คือขุดเอาไปแบบเทื่อเดียวแล้วเลยครับ บ่ได้ว่ายืนขุดคือจั่งขุดสระ บ่ได้เล็งบ่ได้หยังเลยครับ เอา เจ้าของบอกว่าเอาแต่ที่ขุดได้ เพราะว่าพื้นที่มันแคบ แคบมากมากเลย ทางหนึ่งก็นา ทางหนึ่งก็เป็นถนน ข้าวกำลังงามเลย คือสิเอาแบบสวยงามบ่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาก็บ่ เจ้า เจ้าของที่บ่ได้ซีเรียสครับ เขาต้องการแค่เก็บน้ำไว้ถ้ารดผัก คือว่าผมแนะนำเขาอยู่ครับว่าให้ขุดหน้าแล้งครับ จั่งสิได้งาม สิได้สวย เพราะว่ารถมันมีทางยืน เพราะว่าทางนี้ก็เป็นนาเนาะครับ มันยืนบ่ได้อยู่แล้ว แกก็เลยบอกว่าถ้าฮอดหน้าแล้งมันสิบ่มีน้ำ ช่วงนี้น้ำกำลังหลายก็เลยว่าขุดเลย นี่แหละครับหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งนี่มันบ่แม่นว่า ไอ้สมราคามันดอกครับ มันก็บ่สมดอก แต่ว่ามันเฮ็ดยากครับ เพราะว่ามันเฮ็ดยาก เพราะว่ามันเป็นป่าไม้นำ มันเป็นไหล่ทางแล้วมันเป็นป่าไม้ ป่ายูคา เป็นประมาณนี้ครับ ข้าวกำลังงามเลยครับ แล้วดินเนื้อบ่มีหม้องไปเนาะครับดินน่ะ เขาว่าขุดตอนหน้าแล้งมันจะได้สวยอยู่ครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ มันได้ใช้แบบพื้นที่ยืนรถได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือว่าเจ้าของที่เขาฟ้าวเอาน้ำครับ เขาต้องการน้ำปลูกผัก โอ้ สายไฟเด้อ นี่แหละครับ มันเฮ็ดยากครับ เทิงสายไฟ เทิงสายไฟ เทิงต้นไม้ ที่แรกผมว่าผมสิบ่เฮ็ดแล้วเดะ เพราะว่าย้านเฮ็ดให้เขาบ่ดีนะ แต่เจ้าของที่ก็บอกว่าบ่เป็นหยัง ขอแค่ว่าให้มันเก็บน้ำได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ แทบสิแต่งอิหยังบ่ได้เลยครับ เพราะว่า รถมันยืนบ่ได้ โอ้ย แตนแตน ทางพู้นก็สิเป็นหนองครับ ครับ คลิปก็สิประมาณนี้ครับ หน้างานของเรา เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ